ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ของผมนะครับ ในวงการเกมหรือว่าวงการ PUBG นะครับผมที่ผมเล่นมาอยู่ก็ประมาณ เจ็ด ปีนะครับ ผมใช้ระยะเวลาคิดว่ามันสำเร็จแล้วล่ะ ในตัวผมที่ผมตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ว่าผมอยากแค่ไปเล่น Pro League ของ PUBG นะครับ ผมก็ทำมันได้สำเร็จแล้ว เหมือนว่าตัวเองก็หมดไฟหรือหมดอะไรไปทุกอย่างที่ตัวเองทำมาทุกอย่างก็คือหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ได้ไปเล่นกับพี่กีนด้วยก็คือพี่กีนแกก็บอกว่าแกจริงๆแหละแกก็ไม่อยากให้เลิกแข่งนะครับ แกยังอยากผมหรือว่าอยากเห็นน้องๆที่เขาเลิกแข่งไปเนี่ยกลับมาแข่งเกมนี้อยู่กลับมาทำ community ตรงเนี้ยให้มันดีหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ แกก็ไม่อยากให้เลิก แกก็ อู้วันนั้นถ้าจำไม่ผิดแกไม่อยากให้ผมเลิก แกก็บ่นเป็นชั่วโมงนะครับ ก็ขอบคุณพี่กีนมากที่ตอนนั้นไม่อยากให้ผมเลิก แต่ตอนนั้นมันหมดไฟแบบหมดไฟจริง ๆ แต่ตอนเนี้ยพร้อมแล้วแต่อุปกรณ์ไม่พร้อมนะตอนนี้ผมก็เรียกว่าศึกษาแผนหรือว่าทำวิธีการเล่นอย่างเดียวนะครับ คือตอนนี้ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่โทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องเดียว ที่จะใช้ดูไอเกมเกี่ยวกับ PUBG ได้นะครับ ตอนแรกที่ผมเล่นเริ่มเล่นเกมนี้ผมก็ไม่อยากตั้งใจที่จะเล่นมันหรอกก็คือเหมือนว่าในร้านเกมอ่ะมันมีคนที่เล่นเกมเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือเกมอะไรแต่ณตอนนั้นนะมันต้องซื้อเล่นไง ผมก็เขาเรียกว่าลำพังอ่ะแม่งมีตังไปเล่นเกมมันก็บุญหัวอยู่แล้ว จะเอาตังไปซื้อเกมอีกมันก็ไม่ใช่เรื่องหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เล่นครับ แล้วก็เหมือนว่าไปยืม ไอ ดี พี่สักครั้งหนึ่งมาเล่น เล่นอยู่ประมาณ ห้า นาทีมั้งแล้วผมก็กดออกเกมหาอะไรลงไป ปืนก็ไม่มีจะไปยิงใครตายวะ ผมก็ไม่เล่น แล้วก็ช่วงนั้นมันก็เรียกว่ากระแสมิด PUBG แรงแล้วก็จะมีเหมือนว่าว่าเอาคนดังๆไปอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นทีมมิด PUBG จะมีช่วงนั้น line up พี่แทนไอไอไอกำแพงกำแพงอะไรของเขาอะช่วงนั้นแหละที่จะไปทัวร์ต่างประเทศอะกว่าผมจะเริ่มเล่น PUBG เนี่ยผมก็ดูพี่บอยพี่กีนเนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีครับกว่าจะเริ่มจะเริ่มเล่น ช่วงนั้นผมเรียนอยู่ปวชสามนะครับเริ่มเล่นเกมนี้จริงๆอะตอนที่ผมอยู่ปวสสองนะ ใช่ช่วงช่วงปวสสองเพราะว่าช่วงนั้นมันก็ไม่มีคอมไม่มีอะไรมีแค่ร้านเกมนะครับ ผมก็ได้เล่นร้านเกม แล้วจากนั้นผมก็เรียนจบ ผมก็ไปทำงานปีครึ่งอ่าผมก็ได้คอมพิวเตอร์เครื่องนึง ตอนนั้นเรียกว่าอยู่ดีๆจับพลัดจับผลูไปรู้จักพี่แป๊ะดูดแหนมกันแล้วกัน วันนั้นอยู่ดีๆร้านเกมที่ผมเล่นประจำอ่ะมันอินเทอร์เน็ตมีปัญหา แล้วมันมีเด็กคนนึงบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ไปลองอีกร้านนึงอ่ะพี่แป๊ะพี่แป๊ะตอนแรกผมก็งงว่าพี่แป๊ะแป๊ะไหนวะ ก็เลยไปดูตอนนั้นน่ะมันจะเหลือว่างแค่เครื่องเดียว ถ้าสมมติว่ามันไม่ว่างตอนนั้นนะผมก็ไม่ได้รู้จักพี่พี่พี่เก่งหรือว่าพี่แปะนะครับ ผมก็จะไปไปเลย แล้วก็เล่นกับร้านเกมแกน่ะอยู่ประมาณปีกว่าๆแต่ว่าโอ้แกเปิดมานานแล้วแกเปิดมาสิบกว่าปีแล้วมั้งที่ผมจำจำได้นะ แล้วก็มีไปทำคอนทอคอนเทนต์อะไรกับแกอยู่เป็นโดนผีลงผีหลอก ถ้าผมหาคลิปเจอเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะ หลังจากนั้นก็คือมันจะเป็นช่วงโควิดนะครับ แล้วก็พี่พี่แป๊ะเนี่ยแกก็เลยประกาศในกลุ่มนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะขายคอมพิวเตอร์ นะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจมาซื้อกับพี่ได้ แกก็บอกผมอย่างนี้เนาะ ช่วงนั้นที่ได้มาเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้เก้าอี้ตัวเนี้ยเนี่ยทุกวันเนี้ยผมก็ยังใช้มันอยู่ ผมซื้อต่อแกนี่ประมาณ หมื่น สเปคก็จะเป็นเอ่อ Ryzen ห้า สองพันสี่ จี อ่า เอ็ม ดอท ทู กับแรมนี่ผมก็มาใส่เพิ่ม แล้วก็จะเป็นการ์ดจอ หนึ่งหกหกศูนย์ วันไหนจะแข่งเนี่ย ผมก็บอกหัวหน้าว่าหัวหน้าครับผมเดี๋ยวผมลางานนะครับเขาก็ถามผมว่าผมไปทำอะไร ผมก็บอกว่าผมไปแข่งเกม มันจะมีช่วงที่เขาเรียกว่าช่วงกะนะครับ มีจะมีสองกะก็มีกะเช้ากับกะกลางคืนเงี้ยสมมติว่าผมจะแข่งวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ยตอนเย็นเนี่ยผมลาหัวหน้าไว้แล้วว่าเอ้ยวันพรุ่งนี้ผมขอลานะครับ ว่าเขาก็ถามว่าผมจะไปทำอะไร ผมก็บอกว่าผมไปแข่งเกมครับก็แค่ก็แค่นั้น แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่แกบอกว่าเฮ้ยลาไม่ได้นะเว้ยผมก็ลาครึ่งวันเอาผมเหลี่ยมแบบเหลี่ยมมากอะ <laughs> ก็คนมันรักคนใจใจมันอยากเล่นเกม แบบว่าอยากเอาดีทางนี้อยากทำให้พ่อให้แม่ได้เห็นว่าอ่าไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถทำเป็นอาชีพได้นะ อย่างเงี้ยนะครับ ก็หลังจากนั้นประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ผมก็ตัดสินใจกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดนะครับ อยู่ที่ร้อยเอ็ดนี่นะครับ ขอแม่หนึ่งห้อง แล้วก็มาทำใหม่รีโนเวทใหม่อะไรหมดทุกอย่างนะครับ หลังจากนั้นแข่งเกมมาเรื่อยๆๆๆสักพักนึงก็ผมก็มีแฟนนะครับ ก็ได้แต่งงานกับเขาก็คบกันประมาณ สี่ห้า ปีแล้วก็ได้แต่งงานกัน แล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่งนะถ่ายคลิปถ่ายอะไรลงเรื่อยๆ แล้วก็รายการแรก ๆ ที่เล่นเป็น Official ของรายการ Rising Star ถือว่าทำผลงานของส่วนตัวของตัวเองได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ หลังจากจบทัวร์นาเมนต์นั้นก็มีหนึ่งทีมเขาก็มาสนใจติดต่อตัวเราไปนะครับ แล้วก็ไป test ไปอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วสุดท้ายเขาก็มาบอกผมว่าอ่าผมอะอายุเยอะเกินไป ช่วงนั้นผมอายุ ยี่สิบสี่ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดแต่ตอนนี้ผมยี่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 สิบแปดแล้วนะครับโอ้มันเป็นอะไรที่แบบฮะยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เป็นอะไรที่เยอะเหรอ ในการเล่นเกมหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นน่ะผมไม่ไป test ทีมไหนเลย มีอคติกับตรงนี้ว่า ถ้าสมมติว่ามีใครมาสนใจจริง ๆ ก็คือทีมนั้นน่ะต้องให้ผมอะเป็นคนจัดการเองทั้งหมด เว้นแม้แต่กระทั่งเลือกผู้เล่นเข้าทีม หรือการทำแผนหรืออะไรประมาณนั้นนะครับทำอย่างนี้มาเรื่อยๆ แล้วก็เฉียดขึ้นไปเล่นลีกได้อยู่ประมาณ สี่ห้า รอบ ช่วงนั้นก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าโปรโปรอ่าโปรแฟตไดชื่ออะไรไม่รู้กาฟอกกาฟิวของมันนั่นน่ะโอ้ทำผมตกรอบ สี่ห้ารายการเยอะมากไอ้กาฟิวเนี่ยไอ้แมวส้มเนี่ยหลังจากนั้นมานะครับผมก็ได้เริ่มเปิดใจอีกทีนึงก็คือว่าเราอะทำทีมกับพี่กับน้องอะเหมือนเหมือนผมอะผมจริงจังอยู่คนเดียวแล้วคนในทีมทั้งหมดอะไม่จริงจังกับผมเลยไม่มีความสม่ำเสมอไม่มีความอยากเล่นไม่มีความกระหายที่จะขึ้นไปเล่นในลีกผมก็เลยตัดสินใจเดินออกมาแล้วก็ไปรู้จักกับพี่คนนึงนะครับเขาก็ตอนแรกอะผมก็ไป test ไปอะไรปกตินั่นแหละครับแล้วก็เหมือนว่าช่วงนั้นผมก็ทำบ้านด้วยแล้วมันก็ไม่มีเวลาดูอะไรดูผมก็ไปบอกพี่เขาแล้วแหละว่าพี่ครับช่วงนี้ผมจะไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับพี่อยู่แถวบ้านผมมาเสีย นะครับมันก็เป็นอะไรที่น่าเศร้าแบบว่ามันเป็นเรื่องที่เศร้าโศกหมดทุกอย่างเลยตอนนั้นก็คือจะเลิกแข่งครับผมก็บอกพี่กับคนเจ้าของทีมคนนั้นนะว่าเออเดี๋ยวผมจะเลิกแข่งแล้วนะอะไรประมาณนั้นว่าเขาก็ขอคุยด้วยครับผมว่า เนี่ยเดี๋ยว เองกลับมาแข่งได้ไหมมาทำทีมเดี๋ยวพี่ให้ทีมเดี๋ยวพี่จะเป็นคนหาคนเข้ามาเองแล้วให้เองเป็นคน test ให้เองเป็นคนตัดสินใจเองหมดทุกอย่างตอนแรกผมว่าผมจะเลิกแล้วแต่ผมก็เลยเฮ้ย ลองดูอีกสักครั้งนึงเผื่อทำตามฝันในสิ่งที่เราอยากเข้าไปเล่นหรือ อยากเข้าไปทำให้มันได้นะครับก็เลยตัดสินใจเล่นเป็นครั้งแรกที่ผม มีเงินเดือนนะครับอะไรที่ดีมากประสบการณ์ที่ดีมากหมดทุกอย่างเขา support เรื่องการคิดของเราอะไรของเราหมดทุกอย่างนะครับก็ดีมากขอบคุณก็ยังขอบคุณพี่เขาถึงทุกวันนี้ที่ เขา support ผมนะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับอีกคนนึงที่ผม ขอบคุณเขามาทุกปีทุกปีอะไรนั่นแหละถ้าสมมติว่าไม่มี เขาในวันนั้นก็คือจะไม่มีผมในวันนี้ก็คือป๊าป๊านะครับก็คือพ่อของผมเขาก็เขา support ผมแบบ ผมอยากได้อะไรเกี่ยวกับ gaming gear แก support หมดทุกอย่างเลยมันมันมันเป็นโชคดีของเรานะที่ ผมผมผมขอนอกเรื่องหน่อยก็แล้วกัน เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนี่ก็คือมันมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากเลยนะครับผมที่เราทำอะไรสักหนึ่งอย่างเนี่ยแล้วมันมีคนในครอบครัวเราที่เข้าใจเราและเขาก็ support เราเขาก็อยากเห็นฝันของเราให้มันประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอบคุณพ่อมากขอบคุณแม่มากแล้วก็ขอบคุณแฟน มากนะครับที่ ทำฝันของผมตรงนั้นให้มันสำเร็จอ่ะดราม่าพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันไม่ไหว แล้วก็ได้เล่นแล้วก็ตอนนั้นก็จบอันดับที่สองนะครับเขาเรียกว่า ซีซั่นต่อมาเนี่ยก็ได้ไปเล่น Pro League ก็ถ้าถามว่าใน Pro League ทำผลงานได้ดีไหมถ้าสำหรับผมอะ ในผลงานส่วนตัว สำหรับผมอะผมไม่ได้ขออะไรมาก ผมขอแค่พี่บูกับพี่อาร์ตได้เรียกชื่อผมแล้วแบบได้เห็นช็อตที่ผมแบบเฮ้ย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 อะไรประมาณนั้นแบบตกใจอะ เป็นอะไรที่ฟินแบบฟินมากๆเลยทุกวันนี้ที่ผมเข้าไปดูวิดีโอเดิมๆหรือว่าอะไรเดิมๆที่ได้ยินเสียงพี่วูกับพี่อาร์ตเนี่ยเป็นอะไรที่แบบฟินแบบฟินมากๆเป็น เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดู นะ
ว่าหลุมนั้นนะมันต้องกำหมัดมากครับ แล้วว่าลีไทยโดนยิงจิกติเฮ้ย
Pichada ฮะ
ร้อยนัดท่านผู้ชม
โอ้แล้ววงเด้งฮะให้ดูอีกทีครับพี่คัด Pichada
โอ้โห โอ้โห
โอ้เม็ดที่ส่งไป
หัวสองเม็ดอะ
หลังจากนั้นก็ทีมก็ได้ตกชั้นลงมานะครับอาการเหมือนคนอกหักนะครับ อกหักไม่เอาอะไรแล้ว แล้วก็อยู่ที่ตัวเองด้วยก็คือเหมือนแบบว่ามั่นใจของตัวเองมากจนเกินไปช่วงนั้นมันดาวเป็นอะไรที่แบบว่าไม่อยากเล่นผมก็เข้าใจนะว่ามันต้องมีทุกคนมันก็ต้องมีความผิดหวังหรืออะไร กันไปนะครับช่วงนั้นก็เหมือนจะ ไม่อยากแข่งหรือว่าไม่อยากอะไรแล้วแต่ก็ในซีซั่นถัดมามันก็มีพี่ชายคนนึงหาทีมให้ผมนะครับผมก็ได้ทำการมาอยู่ในทีมทีมนั้นแล้วก็อยากจะเล่น ในตำแหน่งที่ตัวเองอยากเล่นนะครับ ถ้าถามว่าผลงานตรงนั้นที่ทำมาได้ดีไหมในทัวร์นาเมนต์นั้นก็ไม่ได้ดีอะไรเลย นะครับ ก็ตำแหน่งที่ผมเล่นจริงๆอ่ะผมเล่นเป็น ไอ จี แอล นะครับแล้วก็รายการสุดท้ายที่ผมเล่นนะผมเล่นเป็น เอ ที เค นะครับ ก็เหมือนแบบว่าณตอนนั้นก็คือจากที่มันมืดอยู่แล้วก็กลายเป็นเมื่อมอดสนิทเลยคือมันไม่มีแรงอะไรที่จะไปเล่นเกมนี้แล้วอ่ะมันแบบ เอ่อจบแล้วสำหรับการเล่น PUBG ตรงเนี้ยคือผมพอแล้วอะไรประมาณนั้น ไม่เอาแล้วพอแล้วเลิกแล้ว จบแค่นี้ วันสุดท้ายนะครับที่เล่นเกมนั้นก็ไปเล่นกับพี่กีนแล้ววันต่อมาผมก็เริ่มประกาศขายคอมพิวเตอร์นะครับช่วงนั้นก็คือหมาผมอะไอตัวเนี้ยไอพอดีเนี่ย มันป่วยด้วย แล้วก็หมาเนาะทุกคนก็รู้อยู่แล้วมันเป็น อะไรที่แพงกว่าคน <laughs> เข้าโรงพยาบาล สองสาม วันรอบไปหมื่นฝ่า ชิบหาย ผมก็ขายเขาเรียกว่าขายออกหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือเค้าโครงที่จะเอาไว้เล่นเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็นะปัจจุบันเนี่ยผมห่างจาก PUBG ไปก็ หกเจ็ด เดือนได้แล้ว ไม่ได้เล่นเลยไม่เข้ามาดูเลยจะมีช่วงหลังๆเนี่ย เริ่มได้กลับเข้ามาดูแล้ว ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับที่เริ่มกลับเข้ามาดูอะไรดูน่าจะดูไปเรื่อยๆแต่ก็ที่ตั้งเป้าไว้ก็กลับไปแข่งก็ประมาณช่วงสักช่วงต้นปีนะครับหรือว่ามันเป็นรายการ Official เอ่อเฟสแรกนะครับ PUBG เฟสเฟสที่หนึ่งอย่างเงี้ยผมก็ พยายามที่จะกลับไปให้มันทันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าไม่รู้ว่าตอนนั้นจะเก็บเงินหรือ เอ่อซื้ออุปกรณ์ gaming gear ให้มันครบได้หรือเปล่านะครับ ก็คิดๆอยู่ว่าจะ ทันหรือไม่ทันหรือว่าถ้ามีใคร กดหรือว่าหัวใจหรือว่าอะไรทำให้ผมมันมีรายได้ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะเอาเงินตรงนั้นนะครับมา เอ่อเอาไว้รอซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าผมก็อยากกลับไป ที่แล้วรอบที่แล้วผมฝันว่าผมจะไปโปรลีกแต่รอบเนี้ยผมจะไป เอ แพ็ก ให้ได้ แล้วก็จะไป แข่งระดับโลกให้มันได้ ตรงนั้นที่ผมตั้งเป้าไว้ นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมได้กลับไปเล่นจริงๆ แล้วก็จะเป็นทั้งหมดนี้นะครับ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ของผมที่ผมเล่น PUBG มาในตลอด เจ็ด ปีนะครับ มันไม่ละเอียดเท่าไหร่หรอก แต่ก็มันเป็น ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผมได้ทำมาสำเร็จแล้ว แต่ถ้าสมมติว่ามันได้กลับไปทำอีกผมก็จะทำให้มันเต็มที่ กว่าเดิม ในสิ่งที่ตัวเองเคยพลาดมาผิดพลาดมา ทุกอย่างนะครับ ผมก็ ยังอยากแข่งเหมือนเดิมยังอะไรเหมือนเดิมนะตอนนี้คือมีไฟหมดทุกอย่างแล้ว เหลือแค่อย่างเดียวคือคอมพิวเตอร์อย่างเดียว นะตอนนี้นะครับ แล้วก็คลิปหน้าผมก็จะมา เขาเรียกว่า ให้ความรู้เกี่ยวกับสเปคที่จะเล่น PUBG นะครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆที่ใครอยากจะเริ่มแข่ง PUBG นะครับ เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ